Billie Eilish แซะแรงถึงศิลปินเบอร์ใหญ่ที่ปล่อยอัลบั้มหลายเวอร์ชัน สงครามวงการฮิปฮอป Kendrick Lamar ปะทะ Drake และ J. Cole หรือ Lizzo จะประกาศอำลาวงการเพลง ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ Billie Eilish แซะแรงถึงศิลปินเบอร์ใหญ่ที่ปล่อยอัลบั้มหลายเวอร์ชัน Billie Eilish ให้สัมภาษณ์วิจารณ์ถึงกลยุทธ์ในการขายอัลบั้มของศิลปินดังๆในยุคนี้นะครับที่จะเน้นการผลิตแผ่นซีดีแล้วก็ไวนิลในรูปแบบของการสะสมครับงานแต่ละชุดเรียกว่าออกมาหลายเวอร์ชั่นหลายปกมีเพลงพิเศษนะครับกระจายไปตามเวอร์ชันต่างๆหวังจะให้แฟนพันธุ์แท้ได้เก็บครบทุกเวอร์ชันครับและยังเป็นกลยุทธ์ในการผลักดันเพลงหรือว่าอัลบั้มเพื่อขึ้นชาร์ตเพลงไปให้ถึงอันดับสูงที่สุดเพราะยอดชาร์ตเนี่ยก็จะนำตัวเลขมาจากการขายแผ่นนำมาคำนวณด้วยครับซึ่ง Billie Eilish มองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องผิดจรรยาบรรณและยังเข้าข่ายการสร้างขยะให้กับโลกโดยใช่เหตุครับ ในการให้สัมภาษณ์กับ Billboard นะครับ Billie Eilish วิจารณ์เรื่องดังกล่าวแบบตรงไปตรงมาครับว่ายุคนี้ศิลปินหลายคนใช้วิธีดังกล่าวในการกระตุ้นยอดขายซึ่งแน่นอนว่าเพื่อรายได้ที่มากขึ้นและเพิ่มโอกาสในการทำอันดับบนชาร์ตเพลงครับตัว Billie Eilish บอกว่าเธอเนี่ยหงุดหงิดกับเรื่องดังกล่าวมากๆครับเพราะตัวเธอเองพยายามจะสนับสนุนความยั่งยืนและพยายามให้แฟนๆมีส่วนร่วมในแนวคิดนี้มาโดยตลอดครับแต่ในขณะเดียวกันกลับมีศิลปินบางคนที่ Billie Eilish ประชดว่าออกอัลบั้มแต่ละชุดเนี่ยมาเป็น สี่สิบ เวอร์ชันเลยครับออกปากมาขนาดนี้นะครับหลายคนมองว่า Billie Eilish น่าจะพุ่งเป้าไปที่ Taylor Swift เจ้าแม่แห่งการปล่อยอัลบั้มหลายเวอร์ชันครับเพราะ Taylor Swift ได้ชื่อว่าเป็นศิลปินที่มีการออกอัลบั้มหลายเวอร์ชันมากๆนะครับงานแต่ละชุดออกมาแบบหลายเวอร์ชันและแฟนๆพันธุ์แท้หลายคนก็เต็มใจจะเก็บให้ครบทุกเวอร์ชันครับซึ่งตัวศิลปินทั้งสองคนเนี่ยคงไม่มีอะไรนะครับแค่แสดงความเห็นแล้วก็จบๆกันไปเท่านั้นครับแต่กลับกลายเป็นว่าล่าสุดทั้งฝั่งของแฟนเพลงทั้งสองศิลปินเปิดศึกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและที่กลายเป็นประเด็นก็คือเรื่องที่แฟนๆของ Taylor Swift กล่าวหากลับว่า Billie Eilish เองก็เคยออกแผ่นไวนิล Happier Than Ever ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาแล้ว เก้า เวอร์ชันเหมือนกันครับแบบนี้มันเข้าข่าย สอง มาตรฐานชัดๆแต่แฟนๆของ Billie Eilish ก็โต้นะครับว่าไวนิล Happier Than Ever ผลิตขึ้นมาด้วยคอนเซปต์รักโลกในทุกขั้นตอนแผ่นไวนิลสร้างจากวัสดุรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังเคลือบด้วยวัสดุที่ทำมาจากอ้อยครับวัสดุสร้างสีในการผลิตก็นำมาจากวัสดุรีไซเคิลเช่นเดียวกันครับเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะทำให้แฟนคลับของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหม็นหน้ากันในระยะยาวหรือไม่ครับ แต่อย่างไรก็ตามล่าสุด Billie Eilish ออกมาตอบโต้สื่อกับแฟนๆเกี่ยวกับประเด็นนี้บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้เจาะจงไปที่ศิลปินคนใดคนหนึ่งเธอพูดถึงปัญหาของอุตสาหกรรมเพลงโดยรวมก็เท่านั้นเองครับและยังย้ำว่าในการสัมภาษณ์กับ Billboard เนี่ยเธอพูดไปแล้วว่าปัญหานี้เธอเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมันเช่นเดียวกันครับนอกเหนือจากประเด็นดังกล่าวนะครับที่เป็นที่พูดถึงกันอยู่นะครับ Billie Eilish ก็ได้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผลงานเพลงชุดใหม่ครับโดยแฟนๆพบป้ายบิลบอร์ดหลายๆจุดครับที่คาดว่ามันน่าจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับผลงานใหม่ของ Billie Eilish ครับ สงครามวงการฮิปฮอปเมื่อ Kendrick Lamar ปะทะ Drake และ J. Cole วงการฮิปฮอปเกิดศึกระอุครั้งใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับ เมื่อ Kendrick Lamar ออกมาแรป diss ใส่ศิลปินระดับซูเปอร์สตาร์แถวหน้าอย่าง Drake และ J. Cole ครับ ผ่านท่อน verse เพลง Like That ของ Future และ Metro Boomin ครับ ที่ Kendrick Lamar ไปร่วม featuring ด้วยครับ
I mean, uh, I hold them sentiments symbolic. Uh, my temperament bipolar, I choose violence. Okay, let's get it up.
เรื่องของเรื่องนะครับก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่ Drake ปล่อยอัลบั้ม For All the Dogs ออกมา แล้วมีเพลงที่ชื่อว่า First Person Shooter ที่มี J. Cole มาร่วม featuring ด้วย โดยในเพลงเนี่ย J. Cole มีการแรปประมาณว่าตัวของ J. Cole กับ Kendrick Lamar และ Drake คือ Big Three แห่งวงการฮิปฮอปปัจจุบันครับ งานนี้ Kendrick Lamar ก็เลยประกาศกร้าวผ่านเพลง Like That ว่าไม่มี Big Three อะไรทั้งนั้น มีแต่ Big Me นั่นก็คือตัวเขาเองครับ Kendrick Lamar ยังเปรียบเทียบการแข่งรัศมีของตัวเองกับ Drake ว่าคล้ายๆกับสมัยที่ Prince กับ Michael Jackson เคยตีคู่กันมาก่อนครับ ที่ Kendrick Lamar แรปเอาไว้ว่าถ้า Drake เป็น Michael Jackson เขาก็คงจะเป็น Prince ที่เจ๋งกว่าเยอะครับ
Andre three K, think I won't drop.
ประเด็นดังกล่าวกลายเป็น Talk of the Internet ครับว่าสุดท้ายแล้วระหว่าง Drake กับ Kendrick Lamar ใครเจ๋งกว่าใครกันแน่ เรียกว่าโลกแทบจะไม่สงบสุขขึ้นมาทันทีครับ ที่ Like That ถูกปล่อยออกมาครับ ซึ่งทั้ง J. Cole และ Kendrick Lamar รวมไปถึง Drake นะครับไม่เคยมีปัญหาอะไรชัดเจนกันมาก่อนนะครับหลายคนก็เลยงงๆนิดหน่อยครับว่าอยู่ๆ Kendrick Lamar จะเปิดมาแรงขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรแต่ที่แน่ๆเรื่องบาดหมางดังกล่าวนะครับทำให้วงการฮิปฮอปคึกคักขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเจนครับและแฟนๆหลายคนก็รอว่าเมื่อไหร่ Drake จะ diss กลับบ้างครับซึ่งจากประเด็นที่เกิดขึ้นก็ส่งผลให้เพลง Like That Debut ติดชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย ที่อันดับหนึ่งในทันที แถมยังทำให้เพลง First Person Shooter มียอดฟังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยเช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นขาดเขาคนนี้ไม่ได้ครับ Kenye West Kenye West ขอผสมโรงทันทีนะครับด้วยการออกมาอวยว่าตัวเองเนี่ยคือสุดยอดตัวจริงโดย Kenye West บอกว่าตัวเขาคือ GOAT นั่นก็คือ greatest rapper of all time ตัวจริงและยังคุยว่าทั้ง Drake และ Kendrick Lamar ตัวเขาเองก็ปั้นขึ้นมาทั้งนั้นเรียกว่าเป็นความเห็นที่คงไม่มีใครสงสัยเลยครับว่าเป็น Kenye West ตัวจริงหรือเปล่า หรือ Lizzo จะประกาศอำลาวงการเพลง ช็อกไปตามๆกันทั้งวงการครับเพื่อแฟนๆและสื่อเชื่อว่า Lizzo ได้ประกาศออกจากวงการเพลงผ่านโพสต์บน Instagram ครับด้วยข้อความว่าฉันเลิกแล้วหรือ I quit อย่างไรก็ตามนะครับ Lizzo ได้อัดคลิปขึ้นมาชี้แจงว่าที่ว่าเลิกก็คือเลิกยุ่งเกี่ยวกับพลังด้านลบในชีวิตไม่ได้ว่าจะประกาศออกจากวงการเพลงแต่อย่างใดครับโดยก่อนหน้านี้นะครับ Lizzo ยอมรับว่าไม่ไหวแล้วกับการโดนเหยียดเรื่องรูปร่างและภาพลักษณ์มาทั้งชีวิตครับโดย Lizzo เขียนข้อความอธิบายความอัดอั้นตันใจว่าเบื่อที่ต้องทนกับการถูกทุกคนรุมถึงชีวิตเบื่อกับการถูกทุกคนในอินเทอร์เน็ตลากมาทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ทั้งทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยอยากจะทำเพลงและทำให้ผู้คนมีความสุขช่วยให้โลกนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมแม้จะเล็กน้อยก็ตามครับแต่ Lizzo กลับรู้สึกว่าตอนนี้โลกไม่ต้องการตัวเธอเองแล้วครับโดยในข้อความดังกล่าวนะครับในโพสต์เนี่ย Lizzo บอกว่าตัวเธอเองต้องทนกับคำโกหกต้องทนกับการเป็นตัวตลกทุกครั้งเพราะว่ารูปลักษณ์ครับตัวตนของเธอถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆโดยคนที่ไม่รู้จักกันเลยและไม่เคยเคารพในตัวเธอเลยซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยอยากจะเจออะไรแบบนี้ครับ Lizzo โด่งดังขึ้นในช่วงต้นยุค สองพันสิบ นะครับด้วยซิงเกิลอย่าง Truth Hurts และ Good as Hell ซึ่งด้วยทั้งรูปร่างและรสนิยมในการเลือกเสื้อผ้าที่เปิดเผยทำให้เธอกลายเป็นตัวแทนของกระแสความมั่นใจและภูมิใจในร่างกายของตัวเองมาโดยตลอดครับแต่ในเวลาเดียวกันนะครับเธอก็ถูกล้อเลียนเรื่องรูปร่างมาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับโดยในเดือนพฤษภาคมที่แล้วนะครับ Lizzo มีการล็อกบัญชี Twitter ของตัวเธอเองและขู่ว่าจะออกจากวงการเพลงหลังจากมีกระแสบนโลกออนไลน์ว่าเธอพยายามจะลดน้ำหนักมีคนเข้าไปเขียนข้อความเชิงเยาะเย้ยในโซเชียลมีเดียของเธอมากมายครับแต่ถึงจะเจอกับข้อความในแง่ลบเกี่ยวกับรูปร่างมาทั้งชีวิตนะครับแต่ Lizzo ก็ยังประสบความสำเร็จในเส้นทางการเป็นศิลปินเธอคว้ารางวัลแกรมมี่ถึงสี่สาขาครับและเธอก็ได้แสดงเพลงเปิดในภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้เมื่อฤดูร้อนที่แล้วครับและแน่นอนว่ามีคนสงสัยว่าการประกาศครั้งนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ Lizzo โดนกล่าวหาเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศและการสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่เหมาะสมจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่าหลังจากศาลเพิ่งจะปฏิเสธคำร้องของ Lizzo นะครับที่ขอให้ศาลจำหน่ายคดีออกแต่ศาลก็ตัดสินที่จะทำให้คดีความดังกล่าวดำเนินต่อไปครับซึ่งก่อนหน้านี้ Lizzo เพิ่งจะมีการโพสต์ Instagram ถึงผลงานใหม่และไม่ได้มีการแสดงออกว่าอยากจะถอนตัวจากวงการครับต้นปีที่ผ่านมา Lizzo เพิ่งจะบอกว่าเธอเขียนเพลงที่ดีที่สุดขึ้นมาและรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ทุกคนกำลังจะได้ฟังมันครับและบอกว่าตัวเธอเองเกือบจะพร้อมที่จะเป็นมนุษย์ปกติอีกครั้งพร้อมจะออกไปข้างนอกและพร้อมที่จะรักและไว้วางใจผู้คนต่อไปครับ Lizzo บอกในตอนนั้นนะครับว่าขอเวลาอีกนิดหน่อยก็จะได้เจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแค่เดือนเศษ Lizzo กลับประกาศว่าตัวเธอเองรู้สึกเบื่อหน่ายกับการถูกลากไปเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตจริงและบนโลกอินเทอร์เน็ต และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับ